ย่านกูตัดคอมันบ่แม่นกูเป็นขุนแผนกูตัดคอมันบ่ได้แกฉัน
ดูครับ คนบ้าครับ
คนบ้าแล้วคนอกหักสัตว์
คนอกหักครับดูดูดูหน้าคนอกหักครับ หน้าคนอกหัก วันนี้กินเบียร์กี่ขวดครับ วันนี้กินเบียร์กี่ขวดครับ
กินไปเรื่อยๆอะ
กินไปเรื่อยๆขวดเดียวเนี่ยครับโอ้โหเมาคนเดียวครับขวดเดียว
เมาหากูกินหมดสามขวดแล้ว
ขอบุหรี่นะครับ
นี่
ดูครับเจ้าพรครับเล่นอะไรครับ พับจีอีกแล้ว
จุดไฟไปหูกู
เอาในมึงว่ามึงสิซื้อเบียร์กูกินบอกว่ากูซื้อมาสามขวดแล้วเด้
เล่นเกมอีกแล้วครับ
ขวดละแพ้
นี่คือเกมอะไรครับช่างพร
เม่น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 
ช่างพร
เม่น
นี่คือเกมอะไรครับ
บอกเม่น
โอ้วันนี้
ว่า
มึงไปอันบอกบอกว่าเราไปขอตังค์เจซื้อเบียร์กูกินสองขวดไป
โอเคโอเค
โอเค